คุณผู้ชมคะสำหรับตอนนี้เนี่ยนะคะมีข่าวดีค่ะมีข่าวดีเป็นนวัตกรรมดีๆนะคะที่อยากจะมาบอกกล่าวกันค่ะสำหรับคนที่ไขว่คว้าหาความสวยความงามแบบไม่หยุดยั้งนะคะและที่สำคัญคือตรงจุด ตรงจุดมากๆค่ะสำหรับความต้องการในการแก้ไขปัญหาต่างๆหรืออยากจะเสริมให้เราสวยสดใสมากยิ่งขึ้นอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะแต่ผู้ที่จะมาให้คำตอบและเล่าให้เราฟังนะคะว่ามันคืออะไรดูแลเราได้อย่างไรบ้างนะคะคุณกนกพรเขมเตชิตผู้เชี่ยวชาญด้านความงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าเอ๊ะ มันแค่แปะๆบนหน้าหรือว่าอะไรที่วางบนหน้ามันจะช่วยเสริมความงามได้ล้ำลึกมากแค่ไหนนวัตกรรมที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คืออะไรคะ
ค่ะ เป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีนะคะซึ่งการใช้ผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศนะคะเรานำเข้าจากอิตาลีเรียกว่า Cell Mask
ค่ะ
Cell Mask ก็คือทั้งเซตทั้งชุดอันนี้เนี่ยเป็นการทำทรีทเมนต์ผิวหน้าให้สวยใสนะคะขณะเดียวกันก็เป็นวิตามินบำรุงผิวระดับลึกระดับเซลล์นะคะเนื่องจากว่าผิวหน้าของคนเรานั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เพื่อจะให้สวยใสเนี่ยมันต้องได้รับการบำรุงแต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่าทาเพียงครีมนะคะทาก่อนนอนหรือว่าไปนวดหน้าทั่วไปก็ทำให้หน้าใสได้อันนั้นก็ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่นวัตกรรมใหม่เนี่ยนะคะคือ Cell Mask ของเรานั้นเนี่ยจะให้อาหารให้ไปลงระดับลึกถึงเซลล์ผิวเก็บไว้ได้นานถึง 6-7 วันทีเดียวนะคะการทำทรีทเมนต์แต่ละครั้งนะคะ
อืม โอ้โฮอะไรจะดูทันสมัยขนาดนั้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นมาสก์ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปแปะหน้าก็ให้ความชุ่มชื้นบ้างกระจ่างใสบ้างลด
ค่ะ Product ตัวนี้เนี่ยนะคะมันจะมีความเล็กนะคะเล็กมากที่ซึมเข้าไปสู่ผิวชั้นลึกไม่พอนะคะยังเข้าระดับเซลล์ได้ด้วยเทคโนโลยีนาโนเทคโนโลยีอันนั้นนะคะทีนี้
อืม
แต่ละเซลล์แต่ละโมเลกุลของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะห่อหุ้มด้วยแคปซูลที่มีความหนาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตัวที่มีแคปซูลความหนาบางเนี่ยบางกว่าตัวอื่นเนี่ยก็จะละลายปล่อยเป็นอาหารออกมาเลี้ยงผิวได้ก่อนเพื่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะตัวไหนโมเลกุลของเซลล์ไหนที่มี แคปซูลห่อหุ้มหนาเนี่ยก็จะปล่อยช้าหน่อยเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปอยู่ในเซลล์ผิวแล้วเนี่ยจะค่อยๆปล่อยอาหารออกมาเลี้ยงผิวเป็นระยะระยะนะคะ
อืมนั่นคือเหตุผลที่ทำให้
ค่ะ
มันสามารถดูแลใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยเป็นนานเป็นสัปดาห์นะคะ1สัปดาห์นี่คือจะเห็นผิวอยู่ชุ่มชื้นอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคือไม่เหมือนกับมาสก์ทั่วๆไปที่เราใช้แปะหน้าประมาณ10นาทีเสร็จแล้วเราก็อาจจะเห็นความชุ่มชื้นแต่พอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกวันหนึ่งผ่านไปต้องหามาแปะใหม่อีกแล้ว
ค่ะแต่ว่าพูดถึง cell mask ตัวนี้เราไม่ได้พูดถึงเฉพาะมาสก์อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ในขั้นตอนการทำทรีทเมนต์เนี่ยจะมีทั้งหมดถึง 6 ขั้นตอนก่อนจะไปสู่มาสก์ตัวสุดท้าย
6 ขั้นตอน
ที่ค่ะ 6 ขั้นตอนก็คือว่าเริ่มจากการ cleansing ผิวหรือการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกก่อนนะคะ
ค่ะ
ทำให้เซลล์ผิวที่ เสียแล้วหรือว่าสูญสิ้นอายุ
อืมๆๆๆ
<laughs> คือเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยนะคะเกาะอยู่ผิวชั้นนอกนี่จะทำให้ผิวไม่ใสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำการผลัดเซลล์ผิวก่อน ซึ่งตัวนี้จะมีสาร AHA ประกอบอยู่เป็นขั้นที่ 1 ก่อนนะคะ เป็นครีมที่หลังจากทำความสะอาดผิวแล้วแล้วก็จะพอกด้วยมาสก์ผิวหน้าเนี่ยด้วยครีม AHA ก่อน
อืม
เพื่อให้เซลล์ผิวที่ ตายแล้วเนี่ยค่อยๆร่อนออกนะคะจากนั้นเราก็มีการบำรุงลงไปขั้นที่2นะคะ
อืม
ขั้นที่
ค่ะ
2 นี้จะมีครีมอีกตัวหนึ่งซึ่งใน ส่วนผสมเนี่ยนะคะจะมีเทคโนโลยีของนวัตกรรมนาโนนี่เข้าไป คือทำให้โมเลกุลของครีมตัวนี้เล็กลง
อืม
แล้วก็มีส่วนผสมของนะคะ hyaluronic
ค่ะ
acid ซึ่งจะทำให้ผิวเนี่ยเก็บกักน้ำได้มากยิ่งขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีวิตามิน A C E ซึ่งเป็นสารจำเป็นมากสำหรับผิวเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
นวดลงไปซึมผ่านเข้าไปเก็บในผิวนะคะ จากนั้นเราก็จะผลักลงไปอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็จะเสริมให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีคอลลาเจนประกอบอยู่ด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะพอขั้นที่3เนี่ยเราก็จะเริ่มใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครีมตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของวิตามินเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ เพื่อจะให้ไปเก็บในผิวได้ระดับลึกลงไปอีก
อื้อฮื
ค่ะ
อ ยังไม่พอ
ยังไม่พอค่ะ จากนั้นก็ทำการมาสค่ะ ซึ่งตัวเซรั่มที่ใช้ควบคู่กับมาสชนิดนี้นะคะ จะมี ปริมาณถึง 50 ซีซี
หือ
แล้วก็ไปเก็บในผิวได้ตลอดถึงเนินอกเลยนะคะ
คือดูแลเนี่ยนะคะดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยสาวๆหลายคนเวลาทา
ค่ะ